สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้จะพาไปเที่ยวแหลมสิงห์จ้ะคุกขี้ไก่จ้ะ จะพาไปเที่ยวคุกขี้ไก่ที่อำเภอแหลมสิงห์จ้า แต่ก็แวะ แวะชมบรรยากาศตามทางอะจ้ะ บรรยากาศตามทางวันนี้ก็ เมฆก็ดูสิเนี่ย เหมือนจะ บรรยากาศดีเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ฝนตกจ้ะ ก็นั่นแหละจ้ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงเดือน มิถุนายนหกห้าเนี่ยจ้ะ ก็แวะชมบรรยากาศก่อนจ้ะก่อนจะไปเข้าเรื่อง <laughs> คุกกี้ไก่จ้ะ หัวเราะได้ตอนนี้แต่สมัยก่อนก็ ไม่น่าจะหัวเราะออกกันเนาะ ก็ชมบรรยากาศกัน เพลินๆไปก่อนจ้ะ ว่าแล้วก็ฟ้าเริ่มครึ้มอีกแล้วจ้ะ แต่ก็มองบรรยากาศก็ ก็สวยดีนะ มีต้นไม้มีดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยจ้ะ แล้วก็ผ่านลำคลองที่ ที่เมื่อกี้อะจ้ะ ลมจะแรงมากเลยจ้ะวันนี้ ผ่านมาเห็นบรรยากาศสวยๆก็แวะถ่ายซะหน่อยจ้ะ มีแมลงมีผึ้งใช่ไหมนั่นน่ะ ก็เนี่ยจ้ะบรรยากาศตามทาง ชมบรรยากาศสวยๆกันก่อน เนี่ยจ้ะก็ได้มาถึงแล้วจ้ะคุกขี้ไก่ คุกขี้ไก่นี่ก็ จะมีเรื่องราวอยู่ ปีคศร้อยสิบสองจ้ะ ตอนที่ ฝรั่งเศสได้ เข้ามายึดหัวเมืองจันทร์เนี่ยจ้ะ เขาก็ได้สร้างขึ้นไว้ สำหรับ คนที่ว่าไม่เห็นด้วยส่วนมากก็เป็นคนไทยจ้ะ คนไม่เห็นด้วยก็เขาก็จะจับ นั่นแหละจ้ะ เข้าไปอยู่ในนั้น แต่บรรยากาศปัจจุบันก็เนาะ สวยๆดอกบานชื่นก็ชื่นก็ขอให้บานชื่นตลอดไปเนาะทุกคนทุกท่านแล้วก็ประเทศไทย คุกขี้ไก่นี้มันก็ผ่านมาประมาณสองร้อยกว่าปีจ้ะ มันก็เอียงทรุดบ้างอะไรเงี้ยตามกาลเวลา ก็ คงจะบูรณะมาบ้างแล้วนะ ก็ดู ไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่จ้ะ แต่ก็ด้วยฝนตกบ้าง แดดออกบ้างอะไรประมาณนั้นนะกุ๊กก็ก็มองดู อย่างที่เห็นนะจ๊ะ นั่นนะจ๊ะเขาจะเลี้ยงไก่ไว้ข้างบนนั่นนะจ๊ะ เป็นตะแกรงนะเนาะไก่อยู่ข้างบนแล้วก็ คนคนอยู่ข้างล่างคนที่ว่าไม่เห็นด้วย ก็ บ้านเราก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะจ้ะ แต่ตอนนี้ก็ ดีมากแล้วจ้ะ เจริญรุ่งเรือง ก็เป็นแค่เรื่องที่ว่ามันผ่านไปแล้ว ก็พามาชมจ้ะมาชมบรรยากาศของคุกขี้ไก่ จังหวัดจันทบุรีจ้ะ เขาจะปลูกต้นไม้อ่าสวยๆอยู่บริเวณด้านในเนี่ยจ้ะ ชมบรรยากาศ สวยๆนะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป ตอนนี้ก็มีแต่ความสวยงามจ้า จะปลูกดอกไม้ไว้สวยๆมากเลยจ้ะ บริเวณคุกขี้ไก่เขาก็จะมีประตูทางเข้าทางเดียวนี่แหละจ้ะ แต่ประตูนี้มองเหมือนเล็กนะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เล็กจ้ะทุกคน ด้วยความทรุดความ ไปตามกาลเวลานะ ประตูเขาจะจมดินไปประมาณเท่านึงนะจ้ะ ก็ ฟังที่ เขาเล่ามาเนาะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศรอบๆก็เดินชมบริเวณรอบๆเนี่ยจ้ะ ก็ไม่มีทางเข้าจ้ะมีทางเข้าเดียวนู้นนะจ้ะ บรรยากาศด้านหน้าก็จะเป็นถนนจ้ะถนนไปเที่ยวทางแหลมสิงห์ทางอะไรทางตามทางนู้นนะจ้ะ สถานที่จุดชมวิวบ้างตึกแดงบ้างแต่ตึกแดงตอนนี้เขาจะซ่อมแซมจ้ะ เนี่ยจ้ะประตูเนี่ยจ้ะเหมือนเล็กนะแต่ว่า ก็ จมดินไป คงจะเป็นครึ่งอะนะเพราะสองร้อยกว่าปีแล้วจ้ะ เรื่องราวที่ผ่านมานะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆของอ่าของคุกขี้ไก่จ้ะ วันนั้นว่าจะไปถ่ายตึกแดงแต่ว่า ตึกแดงช่วงนี้เขาก็จะปิด บูรณะซ่อมแซมนะเนาะ ชมสถานที่ อดีตที่ผ่านมาจ้ะ คุกขี้ไก่จ้ะ ฝนก็มาอีกแล้วทุกอย่างไม่แน่นอนตอนมาก็เมื่อกี้ใช่ไหม ฝนก็ฟ้าครึ้มๆแต่นี่มาแล้วจ้ะฝน ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆจ้ะขอบพระคุณจ้ะ Thank you thank you บ๊ายบายบ๊ายบายจ้ะ